สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ แม่น้ำหนึ่งเคลื่อนไหว หลังโดนจับโป๊ะที่มาท่าเด็ดหน้ากระจกกับลูกน้อง แม่น้ำหนึ่งออกมาเคลื่อนไหวแล้ว หลังโดนจับโป๊ะท่าเด็ดหน้ากระจกกับลูกน้องฝ่ายชาย ก่อนเผยหลักฐานเด็ด ไม่ได้ถ่ายแค่คนเดียว จากกรณีที่มีผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปแฉเมียหลวงบุกไปทวงคืนสามี พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่าเจ้าแม่คนดังแย่งผัวชาวบ้าน เมียหลวงยังต้องเลี้ยงดูลูกเล็กๆสองคน คนโตอายุหกขวบ คนเล็กแปดเดือน แชร์ถึงชมรมที่ช่วยเมียหลวง ต่อมาทางด้านแม่น้ำหนึ่งก็ออกมายอมรับว่าบุคคลดังกล่าวที่ฝ่ายหญิงหมายถึง กับได้ออกมาชี้แจงประเด็นดราม่าดังกล่าวผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวแล้วว่า ยอมรับว่าเป็นคนที่หลายคนโยงกันจริงๆ แต่ไม่ได้มีความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาวตามคำกล่าวอ้างอย่างแน่นอน ซึ่งฝ่ายชายเป็นลูกน้องที่ทำงานอยู่กับตนสนิทกันจริง แต่ไม่ได้เกินเลยแน่นอน ตนมีลูกน้องกว่า แปดสิบ คนสนิทกันทุกคน คลิปที่เห็นว่าเหยียบหลังลูกน้องก็เป็นตนจริงๆ ไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่ใช่ แต่ตรงนั้นมีลูกน้องอีกเป็นสิบ เรื่องสร้างบ้านก็ให้กู้เงิน สามแสน บาท มีสัญญาชัดเจน ไม่มีการสร้างให้แต่ประการใด ฝ่ายหญิงนั้นตามหึงหวงลูกน้องของตนมาตลอด หวงแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานที่เป็นกระเทย ฝากไปถึงฝั่งเมียหลวงหากมีหลักฐานก็เอามายืนยัน และตอนนี้มีการปรึกษาทนายความเตรียมฟ้องร้องแล้ว รวมถึงได้มีการแฉภาพเทียบช็อตต่อช็อตของแม่น้ำหนึ่งและฝ่ายชายที่ถ่ายอยู่ในมุมห้องเดียวกัน จนทำเอาหลายๆคนสงสัยในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ แต่ล่าสุดทางด้านแม่น้ำหนึ่งเคลื่อนไหวต่อหน้าเมียหลวง โดยโพสต์ภาพลูกน้องที่คุยกันแชทกลุ่มพร้อมกันหลายๆคนที่มีการถ่ายรูปในมุมเดียวกัน ทางด้านแม่น้ำหนึ่งและฝ่ายชายกำลังเป็นประเด็น ซึ่งเท่านี้ก็เป็นการยืนยันอย่างชัดเจน ว่าในห้องไม่ใช่เป็นห้องลับแต่อย่างใด เป็นมุมห้องที่ทุกคนในบ้านก็ถ่ายได้เช่นกัน เนื่องจากพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าห้องนี้ไฟสวยนั่นเอง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกระแสข่าวดังของเรากันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ